ใครที่ฟังรายการนี้ตอนนี้อยู่ลองปรับพฤติกรรม ตื่นมาปุ๊บฉันหยิบโทรศัพท์ก่อนเลย ตื่นขึ้นมาอยากให้ทุกคนระลึกคำแรกขึ้นมาเลยค่ะ คือคำว่าขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเนี่ยแหละที่ยังตื่นมาในเช้าวันนี้ ขอบคุณร่างกายของฉันที่ยังสมบูรณ์ ฉันยังสามารถลุกด้วยตัวเองไปแปรงฟันได้ ฉันยังสามารถลิ้มรสอาหารได้อะไรเงี้ยแล้วก็สติสัมปชัญญะก็ยังอยู่ครบเออแล้วก็ยังจะสามารถที่ไปใช้ชีวิตในวันนี้ได้ แล้วก็ไปแปรงฟันล้างหน้าหรือทำอะไรก็ได้ที่อยู่กับตัวเอง ขอสิบนาทีค่ะ ทุกวัน แล้วหลังจากนั้นทุกคนจะทำอะไรก็ทำได้เลย แต่ถ้าจะให้ดีขยับมาเป็นหนึ่งชั่วโมงก็จะดีมาก ลองขอบคุณสิ่งต่างๆที่เรามีอย่างไฟเนี่ยเราไปกดปุ๊บมันเปิดเลย เราเปิดน้ำที่ฝักบัวมันไหลเลย เราไม่ต้องแบบลำบากเหมือนคนโบราณต้องไปหาบน้ำไฟก็ต้องช่วยกันค่อยๆก่ออะไรเงี้ย คือตอนนี้เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมาก อยากให้ทุกคนมองเห็นสิ่งที่ตัวเองมีก่อนที่เราจะเห็นสิ่งที่ตัวเองขาด จริงๆแล้วเราอาจจะมีสิ่งอะไรต่างๆเยอะมากมาย ความธรรมดาทั้งหมดในชีวิตของเราที่เราสามารถกินยืนเดินนั่งนอนได้อย่างเป็นปกติสุขแล้วมันคือของขวัญที่มีค่ามากเลย เกิดว่าวันหนึ่งที่เราตายทุกอย่างก็จะเป็นโมฆะมันก็จะหมดหน้าที่ของมันในวันนั้น อยากให้เรามองเห็นสิ่งที่มีคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต สิ่งไหนที่มีคุณค่าต่อชีวิตที่อย่างแท้จริงก็คือปัจจัยสี่นอกเหนือจากนั้นมันคือความต้องการ advance ที่จริงๆแล้วเราไม่มีมันก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าวันไหนที่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องการอ่ะมันมากเกินไปแล้วทำให้เราเป็นทุกข์เราอาจจะต้องกลับมาทบทวนใหม่ เพราะฉะนั้นก็คือให้กลับมาเห็นถึงคุณค่าที่เรามีการที่เรามีชีวิตอยู่นี่แหละคือที่สุดของที่สุดแล้ว แล้วเราก็ใช้ชีวิตนี้ให้มีความสุขที่สุดดีกว่า ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลย เรื่องต่างๆที่เราคิดว่าใหญ่บางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ได้
ピント。